เปิดบ้านโบวี่ อัฐมา สร้างด้วยตนเอง หลังจากที่ตั้งใจสร้างบ้านให้กับครอบครัวมานานเกือบ 6 ปี ในที่สุดตอนนี้บ้านใหม่จากน้ำพักน้ำแรงของสาวสวยสุดเซ็กซี่ โบวี่ อัฐมา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใกล้จะได้เข้าอยู่ในเร็ววันนี้แล้วงานนี้ทางรายการตีท้ายครัวตอนล่าสุดก็ไม่เคยพลาด พาเราบุกไปชมความงามของบ้านดาราหลังนี้ แทบทุกซอกทุกมุม พร้อมทั้งยังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน บอกเลยแฟนคลับต้องห้ามพลาดเด็ดขาด บ้านใหม่ของโบวี่หลังนี้ตั้งใจสร้างให้กับครอบครัว แต่ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ เนื่องจากแม่ติดบ้านหลังเก่า ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรร เธอเล่าว่าซื้อที่นี่เพราะเป็นที่ดินเปล่า สามารถออกแบบตามชอบได้ แถมยังมีความปลอดภัยด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้สร้างมานานเกือบ 6 ปี ราคารวมตกแต่งประมาณ 40 กว่าล้าน ดีไซน์ภายนอกสวยงาม ทันสมัย เนื้อที่กว้างขวางถึง 180 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า 660 ตารางเมตร โดดเด่นด้วยโทนสีขาว มีฟาซาดไม้กั้นด้านบน การออกแบบภายใน เธอเป็นคนดูแลเองทั้งหมด ตกแต่งผสมผสานระหว่างสไตล์มินิมอลวินเทจ เน้นโทนสีธรรมชาติ ซึ่งด้วยความที่ชอบไม้มาก จึงสอดแทรกงานไม้จริงเข้ามาเกือบทุกมุม ไล่มาตั้งแต่บนเพดานที่ใช้ไม้สนเล่นลายให้ดูดิบๆ และเคาน์เตอร์ครัวที่ใช้ไม้โอ๊กลายเก๋ๆ บริเวณหน้าบ้านเป็นโซนห้องครัวและโต๊ะกินข้าวก่อน ส่วนภายในเป็นห้องรับแขก โดดเด่นด้วยโซฟาตัว L สีขาวขนาดใหญ่ และการตกแต่งแบบเรียบง่าย น่านั่ง มองเห็นวิวภายนอกได้จากผนังกระจกทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ด้านบนยกเพดานสูงโปร่ง ช่วยให้บรรยากาศโล่งสบาย อีกมุมหนึ่งของบ้านเป็นห้องนั่งเล่นสีขาว ตกแต่งเรียบหรู ดูดี มีกระจกให้มองเห็นวิวด้านนอกเหมือนเดิม ชั้นบนเป็นพื้นที่ส่วนตัว เธอเล่าว่ามีประมาณ 5-6 ห้องนอน โดยห้องของสาวโบวี่ตกแต่งเรียบง่าย ลงตัวเน้นโทนสีน้ำตาลครีม มีจุดเด่นอยู่ที่พื้นที่เอาท์ดอร์นอกห้อง ที่ลงหินและปลูกต้นไม้ไว้ ช่วยให้รู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ สุดท้ายเป็นไฮไลท์เด็ดของบ้าน คือโซนสระน้ำสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ทำเลตั้งอยู่หลังบ้าน แต่สามารถมองเห็นได้จากห้องรับแขกและห้องนั่งเล่น ตัวสระกว้างขวางเป็นทรงยาว ออกแบบรอบข้างให้ไร้รอยต่อ เป็นแผ่นเดียวกันมาไว้นั่งเล่นริมสระ โดยงานพื้นเลือกใช้ไม้จริง อย่างไม้สนนิวซีแลนด์ล้วน เรียกได้ว่าเป็นบ้านดาราที่งานละเอียด มากๆ ดีเทลเนียบทุกมุม เห็นแล้วน่าอยู่จริงๆค่ะ นอกจากสาวสวยคนนี้จะเก่งมากแล้ว ก่อนหน้านี้เธอยังตัดผมบริจาคมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่เพื่อผลิตวิกอีกด้วย ซึ่งเธอได้โพสต์ภาพและวิดีโอตอนตัดผมเอาไว้ว่าได้รับการตรวจสอบแล้ว